สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลนะครับในช่วงของครึ่งแรกของเดือนมีนาคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลย ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บ้างนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบไพ่ที่เป็นไพ่หลายก็ให้คิดไว้ว่าเป็นไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณนะครับได้ไพ่1ไม้เกิดขึ้น9ถ้วย Nine of Swords นะครับ Lover ไพ่เดท1ดาบนะครับ9เหรียญ เด็กถือเหรียญ Hermit นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันเลย โอ้ Six of Wands นะครับไพ่อิทธิพลใต้ไพ่ได้ราชินีถือดาบ ทีนี้เรามาดูกันว่า ในช่วงของเดือนนี้นะครับจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวตุลไพ่ใบแรกของคุณได้ Nine of Cups เกิดขึ้น Nine of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความสุขความสมหวังมีอะไรที่แบบมีความปลาบปลื้มความยินดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีสถานะในเรื่องของการแบบคงตัวมากขึ้นมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มทิศทางของความ ที่มันเป็นโอเคอะสถานการณ์ที่มันยังรู้สึกโอเคอยู่นะครับแล้วก็มีอะไรที่มันมีการตอบโจทย์การพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีถึงแม้มันอาจจะมีไพ่ที่มีความวิตกความกังวลอยู่พอสมควรแต่คุณก็อาจจะเชื่อมั่นกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันจะผ่านพ้นไปได้ บางทีแล้วนะครับสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่มันอาจจะรู้สึกมีความกังวลมีความเครียดมีความวิตกบ้างหรือบางคนอาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงานรู้สึกแบบทำงานมากเกินไปมันโหลดประมาณนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีแบบการนอนไม่หลับบ้างนะครับหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ต้องแบบเคลียร์ต้องจัดการต้องแก้ไข แต่ถ้าเกิดมันผ่านพ้นไปได้เนี่ยนะครับคุณก็จะมีความสุขความสมหวังจากไพ่9ถ้วยนี่แหละ9ถ้วยถึงแม้จะไม่เป็นไพ่ที่เต็ม10แต่มันเป็นไพ่ที่มันเป็นความหวังมันเป็นไพ่ที่หมายถึงตัวคุณเองจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นเป็นอะไรที่สามารถตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์หรือ passion ของตัวคุณเองได้ดีกว่าเดิมประมาณนี้คุณกำลังจะมีความสุขความสมหวังในท่ามกลางของสิ่งที่ตัวคุณเองนั้นเป็นอยู่ได้อย่างประสบความสำเร็จมากขึ้นอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาโรคภัยไข้เจ็บสักนิดหนึ่งเนื่องจากมีไพ่ Death นะครับแล้วก็มีไพ่ Nine of Swords สองใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นไพ่ Death ไม่ได้แปลว่าไพ่เสียชีวิตแต่แปลว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของ สุขภาพนะครับที่อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ส่วนไพ่ Nine of Swords คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีการแบบเขาเรียกว่าปวดเศียรเวียนเกล้านิดนึงไมเกรนนะครับใครมีไมเกรนระวังไมเกรนจะ เขาเรียกว่ากลับมาหรืออาจจะแบบกำเริบแบบนี้เกิดขึ้นได้มีการปวดเอวปวดหลังปวดกระดูกอะไรประมาณนี้บ้างอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมีความเครียดสะสมอยู่พอสมควรแต่ถ้าคุณปล่อยวางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุขความสมหวังบ้างบางทีแล้วมันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความวิตกความกังวลหรือตัวคุณเองรู้สึกมีความยากลำบากกับชีวิตหรือคุณกำลังรู้สึกท้อใจนะครับให้คุณปล่อยวาง แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะมีสิ่งที่ดีนะครับตามคุณมาอีกครั้งหนึ่ง บางคนนะครับในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นการงานของคุณนะมีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่คือไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้น หนึ่งไม้ในที่นี้หมายถึงการต่อยอดการพัฒนาการเริ่มต้นดีๆนะครับกับในเรื่องของการงานเพราะคุณอาจจะรู้สึกเครียดในเรื่องของการงานก็ได้หรืออาจจะมีความกดดันในเรื่องของสถานการณ์เรื่องการงานหรือบางคนอาจจะต้องแบกภาระในเรื่องของการงานมากจนเกินไป คนที่จะมีปัญหากับคุณได้มากที่สุดคืออาจจะเป็นเพศหญิงนะครับค่อนข้างอายุเยอะกว่าตัวคุณเพราะว่าราชินีถือดาบมาปรากฏราชินีถือดาบเนี่ยมาพร้อมกับ9ดาบ บางทีแล้วเราอาจจะมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับผู้บริหารมีปัญหากับในเรื่องของ คนที่มีอายุมากกว่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนในที่ทำงานแต่ว่าเป็นอายุมากกว่าก็ได้สร้างความกดดันให้กับตัวเราสร้างอิทธิพลในเรื่องของการมีปัญหากับตัวเราเองจนทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจ วิตกกังวลสิ่งต่างๆแล้วอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีคุณอาจจะทำอะไรผิดบางอย่างก็ได้ในเรื่องขององค์กรทำให้ตัวคุณรู้สึกเครียดรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานรู้สึกอยากจะจบในที่เก่านะครับไพ่ใบนี้คือไพ่เดทคือการจบนะครับที่เก่าเพื่อเริ่มต้นที่ใหม่ แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้ก็คือไพ่ของการเริ่มต้นไพ่ของการที่ตัวคุณเองจะไปแสวงหาสิ่งดีๆที่อื่นก็เป็นไปได้หรือบางคนนะครับอาจจะอยากมีพันธมิตรที่มาคอยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับตัวเราก็ได้เพราะตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนทำคนเดียวแล้วมันโหลดรู้สึกเหมือนแบบไม่มีอะไรที่มันเกิดการพัฒนาเท่าที่เราต้องการเราจึงอยากจะต่อยอดอยากจะพัฒนาโดยหนึ่งไม้หมายถึงการต่อยอดจึงอยากจะมีหุ้นส่วนนะครับเพราะไพ่เลเวอร์แปลว่าหุ้นส่วนแปลว่าไพ่ของการมีคู่คิดคู่กระทำนั่นเองจะมีคนเข้ามา เป็นพันธมิตรกับตัวคุณได้นะครับหรือบางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาก็ได้เช่นกันที่อาจจะค่อนข้างเข้าขากับเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในวงสังคมของคุณก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับบางคนด้วยนะครับการงานมีโอกาสต่อยอดมีโอกาสพัฒนามีโอกาสมี ครีเอทีฟนะครับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการมีเรื่องของความรู้การต่อยอดการพัฒนาเติบโตมั่นคงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีจนถึงขั้น6ไม้6ไม้หมายถึงชัยชนะที่คุณจะได้รับ หรือแปลว่าโอกาสก็ได้ที่คุณจะได้รับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากวงสังคมมากขึ้นต่อยอดการพัฒนามีการแสดงศักยภาพสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นถึงแม้ใครจะไม่โอเคกับคุณแต่ก็มีบางส่วนที่เขาโอเคกับคุณแน่นอนสังเกตดูหน้าไพ่นี้นะครับคุณน่ะมีโอกาสในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงสร้างความสำเร็จได้มีคนรายล้อมเห็นไหมยกไม้ยกมือให้กับตัวคุณเหมือนสนับสนุนคุณแหละนะครับหรือเขาค่อนข้างที่จะแบบเหมือนให้การยอมรับกับคุณไงเพราะคุณอาจจะรู้สึกแบบมีความเก่งมีการบริหารมีการจัดการมีอะไรต่างๆนั้นประสบความสำเร็จที่ใครเขาก็ให้ความนิยมชมชอบกับตัวคุณมากขึ้นนะครับประมาณนี้ก็แสดงว่าคุณกำลังจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับเนาะ บางคนอาจจะไปเรียนไปศึกษาต่อก็ได้นะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพมีไพ่ Hermit มาด้วย ไพ่ Hermit มาบอกว่าถ้าเกิดใครกำลังมีปัญหากำลังมีอุปสรรคกับในเรื่องของความคิดที่ยังไม่ลงตัวความคิดที่มีความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆความกดดันความเครียดเนี่ยพยายามแบบนั่งสมาธิตกผลึกกับในเรื่องของสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหมือนแบบมีแสงสว่างนำทางให้กับตัวคุณแล้วเหมือนผู้ชายคนนี้กำลังใช้ตะเกียงมองไปในท่ามกลางของความมืดมน สิ่งที่คุณกำลังมืดมนเนี่ยกำลังจะมีแสงสว่างมาแล้วในปลายอุโมงค์นั้นก็เหมือนกับฤาษีคนนี้ฤาษีคนนี้หมายถึงผู้มีปัญญาในเรื่องของความคิดการตกผลึกการมีในเรื่องของการทำสมาธิเข้าถึงในระดับจิตวิญญาณในเรื่องของการหยั่งรู้นะครับการมีสติในการรับมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาคุณก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหานี้จะค่อยๆหลุดพ้นและแก้ไขปัญหาได้มีไพ่หนึ่งดาบหมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่คุณนั้นต้องการจะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีตุลลัคนาตุลกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณนะครับได้เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณกำลังเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของการเงินเห็นคุณค่าในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับเด็กถือเหรียญเนี้ยจะค่อยๆพัฒนาเติบโตมั่นคงมากขึ้นถ้าคุณเก็บเล็กผสมน้อยแล้วคุณนำเงินไปต่อยอดไปพัฒนาคุณจะสามารถมีการเติบโตมีการพัฒนาในเรื่องของการต่อยอดตรงนี้ได้ถึง9เหรียญ9เหรียญในที่นี้หมายถึงว่าคล้ายๆเป็น passive income นะครับแปลว่าศัพท์นี้ก็แปลว่า คุณอาจจะมี ในเรื่องของการมีเงินกินเงินใช้โดยที่คุณอาจจะยังไม่ต้องลงแรงมากคุณก็สามารถมีเงินกินมีปันผลมีดอกเบี้ยมีอะไรที่มันเป็นแบบส่วนต่างราคาสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จได้จากไพ่9เหรียญถ้าคุณนำเงินไปวางในสินทรัพย์ที่ถูกต้อง เด็กถือเหรียญหมายถึงการพัฒนาหมายถึงการเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อให้เงินเติบโตจากเด็กถือเหรียญนั้นเป็นถึง9เหรียญ9เหรียญแปลว่าการอยู่ตัวแปลว่าคุณไม่ต้องทำงานคุณก็ยังมีเงินใช้การที่คุณไม่ได้ทำงานไม่ได้แปลว่าคุณตั้งนั่งนอนกินแบบนี้แล้วเงินผุดขึ้นมาจากดินหรือตกมาจากฟ้าไม่ใช่นะครับมันแปลว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำมันเอาไว้เหนื่อยกับมันมาเยอะแต่คุณจะได้ดอกได้ผลกับมันโดยที่คุณนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาลงมือทำทั้งหมดมันหมายความว่าสมมติคุณไปฝากเงินใช่ไหมครับคุณก็ได้เงินดอกเบี้ยประจำถ้าคุณนำเงินไปลงในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเป็นในเรื่องของ กองทุนรวมคริปโตนะครับแล้วก็หุ้นแบบนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนได้รับผล return ได้รับส่วนต่างได้รับอะไรที่มันแบบเราทำเล็กๆน้อยๆแต่เราได้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่า9เหรียญสังเกตดูว่าผู้หญิงเนี่ยรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ผลองุ่นในที่นี้ของความเปรียบมันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วมีเหรียญรายล้อมเนี่ยคือคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับไม่ต้องกระเสือกกระสนมากจนเกินไปแต่คุณก็มีเงินกินเงินใช้แต่งตัวหรูหราแต่งตัวอู้ฟู่แบบนี้เป็นต้นแปลว่าคุณกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีการที่จะได้เงินแห่งความมั่งคั่งเกิดขึ้นมีรายได้ที่เติบโตมีการพัฒนา แต่คุณก็ได้ยินแล้วอย่าเพิ่งรีบลงไปกระโดดไปลงทุนนะครับโดยที่อาจจะยังไม่มีความรู้ระมัดระวังจะติดดอยนะครับหรืออาจจะมีเขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องไปจากไพ่เก้าดาบบางทีคุณอาจจะมี mindset ที่ติดลบได้ดังนั้นคุณต้องติดอาวุธในการเรียนรู้การศึกษาให้ดีก่อนไพ่ Hermit หมายถึงไพ่ของการศึกษานะครับแล้วไปดูกลยุทธ์ไปดูในเรื่องของการลงทุนให้ดีก่อนแล้วคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่มีอย่าง9เหรียญได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนาะ ขอโชคลาภให้กับชาวตุลลัคนาตุลด้วยนะครับ ช่องนี้สนับสนุนให้คน ลงทุนเยอะๆนะครับเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งแล้วก็ในเรื่องของสภาพคล่องที่ดีในเรื่องของการเงินเนาะมีเงินออมมีเงินเกษียณนะครับโอ้วงล้อแห่งโชคลาภนะครับมีโอกาสมีโชคลาภที่ดีไพ่9ถ้วยมาอีก โอเคมีไพ่ Hierophant นะครับ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกชิลๆแต่คุณก็มีเงินนะ สำหรับใครที่มีการลงทุนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆหุ้นกองทุนรวมคริปโตนะครับแปลว่าคุณกำลังจะมีเงินนั้นหมุนเวียนกลับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นมีโอกาสมีโชคมีลาภมีเสน่ห์เมตตานะครับอยู่เฉยๆคุณก็รู้สึกแบบมีเงินเข้ามาเยอะแหละเหมือนราชินีเหมือนเก้าเหรียญเนี่ยนะครับที่แบบอยู่เรากินเรา อยู่เราใช้ทุกอย่างมันก็มีการเติบโตมีการพัฒนาแล้วก็ไม่ได้ขายฝันด้วยนะครับแต่คุณต้องมีความรู้ในการลงทุนด้วยเพราะว่าอะไรครับมีไพ่ The Hierophant เห็นไหม ไพ่ Hermit กับไพ่ The Hierophant เนี่ยแปลว่าคุณต้องติดอาวุธในเรื่องของการลงทุนให้ดีก่อนคุณถึงจะมีการแสวงหาในสิ่งที่ดีมีการตอบโจทย์มีการพัฒนามีในเรื่องของพอร์ตของคุณอาจจะเขียวขจีนะครับประมาณนี้เลยนะถ้าเกิดใครที่ลงทุนไม่ได้หรือลงทุนไม่เป็นเนี่ยพยายามศึกษาเรียนรู้นะครับประมาณนี้ก็ได้เนาะก็อาจจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับลองปรึกษาผู้รู้หรือ ลองดูก็ได้ว่าใครนะครับที่อาจจะแบบอยากจะลงทุนเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่เป็นการได้รับผลตอบแทนได้รับผล return นะครับแล้วก็มีความสุขความสมหวังแบบกำลังแบบชิลๆแต่ก็มีเงินเข้ามาได้แบบนี้เป็นต้น แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการถูกรางวัลแบบลาภลอยใช่ไหมครับคุณก็มีโอกาสนะที่จะถูกรางวัลจากไพ่วงล้อแห่งโชคลาภนะครับประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้และ สิ่งที่คุณจะถูกได้ก็คือลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอาจจะมีเลขเด่นเลขนำโชคนะครับที่อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสในเรื่องของลาภลอยตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ